คุยกับคนไทยจนกว่าจะเก่งภาษาไทย มา let's go สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบได้ค่ะ
อะอะไรนะครับ
เป็นกุยช่ายทอด
กุยช่ายทอดอ๋อพอดีผมเป็นต่างชาตินะครับกุยช่ายอันนี้เป็นผักเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็น
สามสิบสี่สิบห้าสิบได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค อยากลองสามสิบละกันนะครับ ขอถ่ายด้วยนะครับ
อันน้ำจิ้มนี่ใส่เลยไหมคะ
เผ็ดไหมครับ ไม่เผ็ดอ่าโอเคครับ ใส่ค่ะได้ครับสามสิบใช่ไหมครับ นี่ครับกุยช่ายทอด <laughs> รสชาติเป็นยังไงนะบุยอร่อย รสชาติเหมือนบาตาโกรบาตาโกอินโด <laughs> เหมือนบาตาโกรมากอืมน่าจะเป็นอย่างนี้นะทำจากกุยช่ายกับแป้งอย่างเดียว อันนี้ทำจากกุยช่ายกับแป้งอย่างเดียวเหรอครับ อืม แล้วก็ซอสของมันรสชาติมันเหมือน ซอสของเปมเปะอืม อร่อยครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs>